สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ น้ำพาลุยค่ะพี่น้อง น้ำพาลุย channel นะคะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มาตักบาตรพี่น้องเนาะ อยู่วัดนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบริเวณภายในนะคะพี่น้องเนาะ
เมื่อวานนี้เขาไปแห่พระ
บริเวณภายในวัดนะคะ
เฮ็ดมาแล้วปีหนึ่ง ปีที่สอง ที่สาม ที่สี่ บ่ได้เฮ็ด
บริเวณภายใน คนหลั่งไหลมาใส่บาตรนะจ๊ะ อันนี้คือวัดบ้านหนองคูเด้อพี่น้อง
มาถ่ายปีนี้เป็นปีที่สอง แต่ว่าเป็นปีที่สี่ที่ห้า
ประมาณนี้นะคะ ภายในวัดนะคะ
แต่ว่าก็ประสบความสำเร็จ
วันนี้เรามาทำบุญกันนะคะ FC ทุกท่านเนาะ
ความจริง
ร่วมทำบุญนำกันเด้อพี่น้อง อนุโมทนาบุญนำกันนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาตักบาตรนะคะ
โอกาสพ่อแม่
วันไหนๆเราก็ใส่บาตรค่ะ แต่เทศกาลก็ต้องพิเศษนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ
มีโอกาสมาวัดมาบ้านเนี่ย
น้ำทายบริเวณรอบด้าน เดี๋ยวพาไปถ่ายทางเขาเบิ่งพี่น้องเนาะ ลืมบอกไมค์กล้องมาเด้พี่น้องมื้อนี้
หามาไว้ให้เฮาเนี่ย ก็ได้เปิดโอกาส
ให้เบิ่ง
พระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์ศักดิ์สิทธิ์ใส่รถไปพี่น้องได้สงตามเส้นทาง
โอ้โห ว่าอีหยังเป็นหยังนะพี่น้อง
เราก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องทุกหม่องทุกที่ อันนี้ต้องขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เล็งเห็นความสำคัญของกิจกรรมที่เฮ็ดอยู่ว่านนี้ ก็คือเฮาไปบ้านหนองใส หนองใสสอง
ภายนอกนี่สิเป็น
ใส่น้ำหวาน
เก้าอี้จัดเรียงเพื่อที่สรงน้ำผู้สูงอายุนะคะพี่น้องเนาะ
ต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดี
ฝั่งนี้ก็สิเป็นการสรงน้ำพระพุทธรูปนะคะ ทุกท่านเนาะ สามารถถ่ายให้เบิ่งนะคะ บริเวณรอบทิศรอบด้านพี่น้อง นี่วัดป่าดอนภูนะคะ ทุกท่านนะ วัดป่าดอนภูนะคะ สรงน้ำพี่น้อง บริเวณรอบด้านนะคะ นี่คือทางเขานะพี่น้อง ทางเขาศาลานะคะเนาะ ต้องเรียงคิวถ่ายรูปเต็มอยู่พี่น้อง
ซื้อเบียร์มาอย่างละ 15 ลังหมดทั้งคืนนี่ อยู่ในวัด
อันนี้คือ
ซื้อเบียร์ใหม่
หน้าทางเขาสิเป็นการสรงน้ำนะคะพี่น้อง ที่บริเวณรอบด้านนะคะ อันนี้คือบริเวณรอบด้านวัดนะพี่น้องเนาะ
ของคุณแม่อุ้มครับ คุณแม่บุญเกิด
บริเวณรอบด้านวัดนะคะ ทุกท่านนะ สถานการณ์บริเวณรอบด้านของวัดป่าดอนภูนะคะพี่น้องเนาะ มาถ่ายให้เบิ่งนะคะ มื้อนี้มาใส่บาตรซักผ้าให้แม่ค่ะพี่น้อง แม่บิดามารดาผู้ล่วงลับไปแล้วนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบริเวณที่เพิ่นเตรียมไว้ค่ะให้ผู้เฒ่านั่งสรงน้ำนะคะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสรงน้ำผู้เฒ่านะพี่น้องเนาะ อันนั้นคือบริเวณรอบทิศรอบด้านของวัดป่าดอนภูเด้อพี่น้อง ก็สิมีชาวบ้านสรงน้ำพระอยู่ข้างหน้านะคะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็สิลงไปนำกันเลยค่ะพี่น้อง นี่คือบริเวณรอบข้างหน้าวัดนะคะพี่น้องเนาะ
เรียกพอสมควร
อันนี้คือสถาน
ไม่ออกไปตนกระลาย
ที่ที่เพิ่นเอาบาตรวางไว้
มือแรกนี่คือกันนะครับ
ชาวบ้านมาใส่บาตรหรือว่าตักบาตรนะพี่น้องเนาะ
มันบ่คำกับบ่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า
ตอนนี้น้ำก็มาในศาลาแล้วพี่น้อง
มันสิได้ บ่ฮ้อนบ่พ้นถึงคำมา
บริเวณรอบ
แดดก็บ่มีลมก็พอสิมีแดดกับมันก็เย็นกว่าเก่า
ภายใน ของศาลาวัดนะคะ
เย็นกว่าปกติ
ก็สิมีคนเฒ่าคนแก่มา
แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดไปเป็นไหนก็ได้อยู่
เก็บขนมขนมมันล้นบาตรพี่น้องเก็บออกแล้วก็คนอื่นใส่ต่อนะพี่น้องเนาะ รอบทิศรอบด้านพี่น้อง
สำหรับพี่น้องผู้ที่ทำบุญสักการะร่วมกัน คันบ่มีซองพี่น้องก็ต้องตกใจเด้อย่างไปหาท่านกรรมการเพิ่น ก็คงสิ บ่มีเรื่องของใจเนาะ สำหรับพิธีการต่างๆพี่น้องก็เฮ็ดบุญไปได้บุญนะ เฮ็ดบุญอุทิศเป็นว่าสักการะร่วมกัน พ่อ
ถ่าย
ต้น
ถ่ายไว้ถ่ายแล้ว
ปีสีแรกคือเพิ่นว่าก็ ครับลูกกันมาเป็นแบบสองของอยู่แล้วสำหรับปีนี้เลย นะครับ ฮ้อนหลาย ต่างบ่ ฮ้อนเดือนหาธรรมดาเลย ฮ้อนแฮงดีครับ เพราะว่าเทิงธรรมชาติและเทิงสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับที่มาก่อตัวกันขึ้นเกิดความฮ้อน นะครับ ฮ้อนหลายนะครับ จิตใจให้เย็นเด้อพี่น้องแม่นสิฮ้อนก็ได้จิตใจเฮา ควบคุมได้แล้วเย็นคือน้ำเลยครับเฮาอยู่ไสก็เป็นสุขแม่นสิฮ้อน เฮาก็จะไปจดจ่อมันหลาย จดจ่อมันหลายมันหงุดหงิด หงุดหงิดจิตใจฟุ้งซ่านว่า อยู่นำหมู่นำเงาอยู่นำลูกนำหลานกันไปกลางเดือนกลางเว็น มาวางไว้ข้างเสาที่ลูกเดินมาแล้วไปถวาย